เนี่ยจากจะซื้อกาแฟนะแค่100กว่าบาทนะกลายเป็นว่าต้องจ่ายเงิน 1,000 บาท
อันนี้ยังไงอะคะเนี่ย
ซื้อครบเท่าไหร่นะ
ครบ500
580
580
ต้อง80ด้วย
เอ้ยมันน่ารักดีนะเนี่ยสะพายได้ด้วยสะพายข้าง ไม่มีสองสีด้วย สวยปะ580
โดนเหยื่อกันตลาดอีกแล้ว
บัตรเธอเอามาดิพอปะ
ฮะ
ซื้ออะไรในร้านก็ได้580ได้กระเป๋าใบนี้1ใบฟรี
ซื้ออะไรก็ได้นะ
เอา
อะไรเอาอีกเหรอ
น่ารักดีออก
คุณปายสองแก้ว
โอเค
ครับตอนนี้คุณปายโดนเหยื่อการตลาดไปเรียบร้อยนะครับจากจะซื้อกาแฟแค่แก้วเดียวนะครับโดนโปรโมชั่นของ Starbucks นะ Starbucks เนี่ยเป็นการทำกลยุทธ์ที่โหดมากเวลาทำโปรโมชั่นนะครับลองสังเกตนะครับเขาจะมีของแถมนะครับเพื่อให้เราซื้อเยอะขึ้นนะครับจากปกติซื้อ100กว่าบาทอยู่แล้วโดน upsell ด้วยการซื้อเพิ่มขึ้นเพื่อจะได้ของแถมนะครับและ500ธรรมดาไม่ได้ต้อง580ด้วย